เดี๋ยวผมลงไว้ในดิสให้นะครับผมหน่อยเพราะผมไม่ค่อยว่างนะฮะถ้าผมว่างเดี๋ยวผมลงให้เลยผมผมไม่ลีลาอยู่แล้วเอฟเฟกต์ก็สีดำนะตัวนี้ มันก็อรรถรสในการเล่นจริงๆนะครับภาพสวยอะไรเงี้ย จริงๆบอกเลย เนี่ยได้ลื่นเลยนะครับถ่ายเรียวเลยนะ ถ่ายเรียวเลย อู้เขาดูดเลือดแรงจังวะ ผมตายเลยอย่างเงี้ย <laughs> มี texture มีต้นไม้แล้วก็ skin นะ skin มีเยอะแยะเลยไปหาดูเอาเองนะครับผมผมลงไว้เยอะ แล้วสองเก้าสี่แล้วก็หลายตัวเลยอะหลายตัวนะไม่ได้แค่สองเก้าสี่ นี่กางเกงยอดฮิตนะมันก็ชอบเลยกางเกงลายวัวนะฮะ <laughs> มี skin เอ็ม ซี ด้วยนะหนึ่งแปดหนึ่งอะนะทุกคน ผมก็ไปเอาจากตัวเกมคนอื่นเข้ามานะผมไม่ได้ทำเองนะ ผมไม่มีปัญญาทำเองนะผมเล่นไม่เก่งผมทำไม่เป็นนะทำไม่เก่ง เออ อันนี้อันนี้เรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยถ่ายเรื่อยๆเลย นี่อ่ะภาพตรงกันแล้วอุ้ยผมโดน ไม่หลุดด้วยตายแล้วชิบหายแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ไปเจอกันใหม่นะครับผม